ครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับช่องกัปตันเก้าเก้านะครับ วันนี้ผมจะมาแข่งเบเบกับช่อง นายพันโลกายูทูบครับแนะนำตัวหน่อยครับ
ครับวันนี้นักพัดกับโนกะก็จะมาแข่งกับช่องกัปตันขนุนนะครับ
วิธีการเล่นเบเบแบบ คนใหม่อาจจะงงนะครับไอ้ตรงนี้มันน่าจะแข็งครับให้คุณดูด้านตรงนี้แล้วก็แถวตรงนี้มันจะมีตรงกลางอยู่ให้มันเป็นแนวลักษณะนี้ไหมครับแล้วก็ให้ใส่มันจะติดนิดนึงแล้วให้คุณเปลี่ยนแล้วมันจะใส่ได้ครับอ่ะผมได้ถอดไปที่เรียบร้อยเดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีการประกอบครับให้ใส่ตรงนี้มันจะไม่ได้ ใส่ตรงนี้ ใส่อันนี้ ให้ตรงแหลมๆนี่มันไปตรงนี้ แล้วก็ให้ใส่ตัว ฟ้าตรงนี้นะครับ อ่ะหมุนหมุนไปครับ หมุนไปแบบแน่นๆครับ แล้วก็ให้ใส่ตัวนี้ครับ มันจะมี ช่องอยู่ตรงนี้ให้คุณใส่ไปตรงที่มันมีช่องครับ ให้หมุนตรงที่ไม่มีช่อง ไม่ได้หมุนตรงที่มีช่องได้ครับ ให้เอามือ ดันไปแบบ สุดๆมันยังออกอยู่ก็ให้ หมุน อ่ะได้แล้วนะครับมาเดี๋ยวผมสอนวิธีการ อันนี้ผมสอนการใส่ไปแล้วครับแล้วสอนการชูดครับของมือใหม่ มันจะมีช่องตรงนี้ครับให้คุณเอาไปใส่แบบนี้ครับแล้วเวลาการชูดครับเอาเลยครับในพันโนกับ YouTube
เอ้าหนึ่งสองสามเอ้านี่
เย
ช้นออกนอกสนามไปแล้วนะครับเรียบร้อย
นักพันโนกับ YouTube นำต่อหนึ่งต่อศูนย์ครับโอ้โห กัปตันกัปตันเก้าเก้านี่
เอาอีกแล้ว
มา หมุนเขียวสีเขียวโอ้โห ไอเขียวไอแดงมันเป็นนักสู้ไอเขียวมันเป็นนักซิ่ง ไอแดงไอแดงเริ่มเซ
อย่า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 
ไอเขียวมันเริ่มเซว่ะ โอ้ย เดี๋ยวคลิปนี้น่าจะยาวดูให้จบนะครับ แล้วก็ไปกดติดตามช่องนายพาโนกับ YouTube กับช่องกับตาเก้าเก้านะครับใส่ชุดโลไฟนะครับ มา มา เมื่อกี้เกือบออกสนามแล้ว ไอ้เขียวไอ้เขียวไอ้เขียวจ้องไอ้เขียวแล้ว
เอาแล้วชนกันแล้วชนกันแล้ว
หยิบตัวฟ้ามาครับใส่ตัวฟ้า เอาไปใส่ ไอ้ตัวนี้แล้วก็ยิงครับโอ้โห
เอ้าโอ้
โอ้โหโอ้โหออกสนามมาที่เรียบร้
โห ออกมานอก ออกนอกสนามไปแล้วนะครับ
โอ้นะครับเราได้ยูทูบเก็บได้ก่อนครับไอแดงมันเริ่มเซครับโอ้โหดูแล้วไอ้ฟ้ามันน่าจะต้องชนกับ
เอ้า นั่นน่ะชนกันแล้วนะครับ
ไอแดงครับ ไอแดงเออไอแดงเซครับ
โอ้ย
ผมเก็บได้ครับ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยชนกันสามตัวเลยครับ
โอ้ยดีดไอเขียวไม่เคยโดนใครเลย ไอ้ฟ้ามันเริ่มเซแล้ว
ไอ้ปั๊มเริ่มเตะนักพัดเจ็บแล้วนัก
โอ้ยที่โกงนี่หว่าทุกคน
นักพัดเจ็บแล้วโอ้ย
เฮ้ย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  มามา โอ้ ฟ้าชนกับแดงแดงชนกับฟ้า
เอาไอ้เขียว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 จะหมดแล้ว เอาไอ้เขียวเอาไปชู
โดนแดงแต่เขียวไม่เข้ามาหาใครเข้ามาหาฟ้าโดนดักแน่เลยครับโดนดักไอแดง
เอาชนแล้วชนแล้ว เอาเอาชนแล้วเอาชนแล้วชนชนไอ้แดง
ไอแดงเซ ไอแดงเซไอแดงเซ มาไอแดงลงสนามตรงนี้เลยครับโอ้โห
โอ้ โหแดงซ่าแดงซ่า
ไอแดงมันเป็นนักสู้ไอเขียวมันเป็นนักสิ่ง
ไอ้ฟ้ามันยอมไม่ได้ไอ้ ฟ้ามาแล้ว
ไอเขียวเซ
เอ้ยนี่
มา อ้าวชนไอ้ฟ้า
เอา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 จะลุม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 เหรอจะลุมเหรอ
ไอ้เขียวชนไอ้ฟ้า ใครจะเริ่มเซครับ ไอ้เขียวชนไอ้ฟ้าอีกแล้วครับ
คิดจะลุมเหรอ
โอ้โห
โอ้โห
เขียวชนไอ้ฟ้าเขียวชนไอ้ฟ้าเขียวชนไอ้ฟ้าโอ้
โอ้ยไอ้แดงไอ้แดง อ้าวนั่นหลุดไปเลยครับหลุดออกนอกสนามไปเลย
ย โอ้หลุดสนามครับผมจะเอาแดงหลุดแดงแดงสนามอ่ะ โอ้แดงยังรอดได้ครับเมื่อกี้ขึ้นเนินตรงนี้ครับ ดีเจแถวบ้านผมมีขาครับ
อ้าวฟ้าฟ้า
อ้าว ผมเพิ่งเห็นนะครับ
ไอ้นี่นี่นี่
ไอแดงเซแดงเซ แดงเซมันจะโดนเอ้ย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  แดงเซผมจะตั้งขาจับเลยจับเลย มันจับกบ แล้วก็เข้าตรงกลางเลย
อ้าว อ้าวจะลุมจะลุมจะลุมแหม อ้าว
โอ้ยผมว่าจะจับอ้าย
นี่ นี่นี่
โอ้ยแดงดีไม่ได้โดนไอ้เขียวจับโอ้
นี่นี่ โอ้
ย
ยไอ้เขียวออกนอกหลัง
ไอ้ฟ้าไอ้ฟ้า มันต้องเป็นไอ้ฟ้าลงสนาม แบบอ้าแม่งทีแม่งที เอ้ยไอ้เขียวมันเซว่ะ ไอ้เขียวมันเซว่ะทุกคน
อ่า
เฮ้ยเอ้า
ยังยังไม่ตายอย่ามาขี้โกงอย่ามาจับอย่ามาจับ้
โอ ยเฮ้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 ย
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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 
เฮ้ย มันต้องเป็นไอ้เขียวไม่สู้
เฮ้ย
โอ้ยสนามไปแล้วครับโอ้โห แรงจัด ก็สมควรนะครับที่จับไปเขียวเป็นนักซิ่ง เฮ้ย
ถูกจิก
ทุกคน
ถูก ถูกซิวมาแล้วถูก
ไอ้นัก ไปกดติดตามในช่องผมถึงยี่สิบด้วยนะครับ ว้าวเหรอ
อ๋ออ๋อ เอาเอาเอา
ออกสนามไปเลย
ออกสนามไปแล้วออกโดนนะ โดนจะใช้เท้าอย่าขี้โกงนะครับเอา
เออ
เอ้ย
เอ้ยไอ้เหี้ยเซฟไอ้เหี้ยเซฟ
เรารีบใส่ไว้เลย
อ่าก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะขอบคุณครับ